สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำแบบ แป๊บนึงนะทุกคน วิธีการทำแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปสอนการทำกันเลย ไป วิธีการโหลดนะคะ เรากดไปที่ Play Store เลย และพิมพ์คำนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ TRIP P P อยู่ไหน P L E กับ เว้นวรรคแล้วก็อะนะคะ มันจะมีแบบจ่ายเงินกับไม่จ่ายเงินนะ ไอ้นี่คือจ่ายเงิน อันนี้นะคะคือจ่ายเงินเนาะ แต่อันเนี้ยคือ เอ้ย นี่ เดี๋ยว อันเนี้ยคือจ่ายเงิน แต่อันเนี้ยคือไม่จ่ายเงินนะคะ เรากดไป แล้วก็กดติดตั้งเลยค่ะ แต่พี่กดติดตั้งแล้วเนาะ ก็เลยกดเสร็จแล้ว แล้วเราก็กดไปหน้าที่เราติดตั้ง ก็กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปเลย รอนะคะ รอแป๊บนึงเนาะ แล้วเราก็วาดได้เลยค่ะ วาดอะไรก็ได้ ถ้าเรากดค้างตรงกลางก็ได้นะทุกคน แบบนี้เลย มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเห็นไหม มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย อุ๊ย สีเยอะมากทุกคน แบบเยอะโคตรๆอะ นะ จะวาดเป็นหัวใจ วาดเป็นหัวใจนะทุกคน ตึ๊บ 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 เอ้ย ก็วันนี้ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะคะ กับคลิป การสอนทำนะคะ นี่ถ้าเรากดปุ่มหนึ่งมันก็จะเป็นพลุอันใหญ่หลายอันเลยนะ แสงสีคือสวยมากทุกคน เนี่ย S P Y Spy เย้ ขอบคุณค่ะทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปิ๊ง